ไอ้ไทยอะไทยเล่น Viper เปล่า
ไม่ผมจะเล่นอะไรดีนะ <laughs> นี่แหละ
เอา
เออเฮียอะไรล่ะไอ้สัส
สโมก
เฮ้ยเราเศษไม่จำเป็นเฮียฮิวเหอะไม่ต้องฮิว
ตายคือตาย
เฮ้ยแม่ง
อ๋อลืมไปเล่นตัวนี้ว่ะ
เออ เฮ้ยเออตอนนั้นมีฮิวหมู่แต่ฮิวตัวเองไม่ได้ไอ้กลัว
ใช่
ไม่มีเสกเลยเหรอ
อยากไม่เฮียไร้สาระเศษเสิร์ชโอ้
<laughs> มีแต่ผมเนี่ย
เออเธอ
ตัวท้ายฮิวหมู่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่แต่ต้องอยู่ใกล้ๆ แค่ฝั่งมันก็ไม่มีเศษเห็นไหมใครเขาเล่นกันโอ้ อู้แต่เลเวลมันเยอะจังวะ
เอาการเชื่อมต่อล้มเหลวคืออะไรอ่ะ
30 เข้ามาใหม่ดิมันเข้ามาใหม่ได้
เน็ตกูกากเหรอฝนแม่งตกอย่างหนักบ้านมึงตกวะไม่ตกเหรอ
ตก
ทำไมบ้านกูตกวะ
เดี๋ยวกูยังไม่ได้ตอบเลย
<laughs>
อีที่
ใจร้อนอะ
โอ้ยบ้านทำไมมึงกากจังวะ
เอาไอ้เหี้ยเราได้เอาใช้พี่อัน
เฮ้ยนี่กำแพงกำแพงเพื่อนกำแพงให้แล้ว
ใช้อะไรเนี่ย
เอาหมา
เฮ้ย
หมาไม่มีเหรอทีมเรามีหมาไหมเหรอ
วางวางวางเลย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 วางแล้ว
ใช้ไปแล้วหลังเข้าหลังเข้า
หลบดิไอ้บุ๊กไอ้ยืนบังกู นกมานกมา
มึงเล่น Viper เหรอ
นกมาอยู่ข้างหลังอยู่หลังหมอก
แล้วระเบิดอยู่ที่ใครอ่ะ
ไม่ใช่ วางแล้ว
วางแล้ว
One enemy remaining.
โอ้ย
เหลือตัวเดียวเหลือสกายอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงทางซ้ายอะ
ใช่ โอ้ยอะไหนวะบน
ไอ้เหี้ยเราเล่นชนะได้ไงวะ
โอ้โหไม่มีใครตามกูเข้าไปเลยไอ้บุ๊กอี
ตามอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูยิงให้เนี่ย
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นฮ่า
Spike down A.
เหี้ย
โอ้โหเยสมอน
Last player standing.
ซื้อโอดินมาเลย
มีแฟดบ้างมีแฟดนำมาก่อนดิแฟดนำมาก่อนดิ ฟินิกอะฟินิกอะ โดนหมด
นั่นแหละโดนโอ้ยไอ้เหี้ยโดนหมด
โดนหมดโดนอีกโดนหมด
เออโดนหมด
วางระเบิดวางระเบิดวางระเบิด
โอ้ย
บายไอ้เหี้ยอยู่ทางซ้าย
อ้าวเจ็ดล่วงอะไรมันวางตีเหรอ
ใช่ใช่
เออ
โอ้โหกูหลอนว่ะ
นี่บุ๊กโดนจับ
เหี้ยเอ้ย
One enemy remaining.
โย้ย
ได้อยู่ท้ายตัวเดียวไม่เก่ง เฮ้ยไทยมันเป็นหมา
ต้องวาง ต้องวางระเบิดเอ้ยมันอยู่แน่ตรงมันอยู่ใน site
โอเคเจอละ
เดี๋ยวมันจะ warp มามันเปิดท่านั่นมา เออสวยตีไปเลย
เฮ้ยอะไรอ๋อไอ้เหี้ยนั่นเดียว
มันว้ามาแล้วมันว้ามาแล้ว นั่นน่ะ
โอ้
เจโดเป็นไงอ่ะ
เดี๋ยวเรื่อง
ตีเอเปก
เอา ว่ะ
ปากดีได้นะเกมเนี้ย
เฮ้ย
เออว่ะไอดิวจัดหน่อยดิ
เฮ้ยเก็บเอาเก็บผักดีมาแล้ว
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
อีอันนี้ยังล่อแร่ล่อแร่อยู่เลยมึงจะเอาเหรอ่ะ
<laughs> ยังชั้นสองเลยเหรอ
ข้ามปากดี
นี่
อุ้ยไอ้เหี้ยใจเย็นดิเดี๋ยวไปทำมันโกรธชิบ
ตาย
<laughs>
หาย
ในไทยคืออะไรอ่ะ
แบบแพ้อย่าง
ก็เราก็
ไปทำมัน
ดี
ชมมัน เราก็ชมมันเล่นดีนี่
นี่ไปบอกมัน
อืม
จัดเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวพวกตาเดียวกูว่ายับ
<laughs>
กูว่าตาเนี้ยโดนท้ายๆคือแน่เลย
อะไรเห็นไหมเห็นนะสองตัวเลยสองตัวเลยมีระเบิดไฟปาไป
ฟ้าไม่ถึงว่ะ
เดี๋ยวมันมาซ้อนเดี๋ยวมันมาซ้อน
ไปแล้วไปแล้ว
ต้องรีบเข้า
มันระวังระวังซ้าย
ข้างบนตายละ เจ็ดยังอยู่นะ
ล็อกซ้ายให้ล็อกซ้ายให้
เจ็ดตายละ
บนบน
ไวเปอร์มาไวเปอร์มาข้างบนไวเปอร์ข้างบนไวเปอร์ข้างบน
บนขึ้นบนขึ้นบนขึ้น ซ้ายมาแล้วซ้ายเดินอยู่
One enemy remaining.
ซ้ายลง
Reload.
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เก็บ skin อยู่
Reloading. Hawk out!
นั่นนั่นนั่นคอยให้สลิงมา
แล้วมันโหนสลิงเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยโหนสลิงมาไม่ตายแล้ว
มันเป็นเกมบอลเหรอวะ
ลืมไปแล้วว่านี่คือเสียงสลิงอะ
<laughs>
อ่ะ
Remember, your weapon is only a tool. You can't just shoot.
กดอะไรซื้อนะกด B ซื้อ กูเอานะกูหิว
ไปแล้วยัด
Healing over here.
อยู่อย่างนี้
เหตุผลของคนหิว
ยื่นฝ่ายกันแล้วเนี่ย เออ
อุ้ย -99
Heal up, squad.
จริงปะเนี่ย
จริง
Heal up, squad.
เออ
เฮ้ย easy ดิ easy ดิ
ไม่เอาไม่เอาใจเย็น ใจเย็นไอ้ที่ยังไม่ขาด
See one of my creatures.
<laughs>
ไม่ขาด
Figure out what they do eventually.
โอ้แม่งไม่ใจเลยกูชนะตาแรกไอดิวแม่งก็พิมพ์มา
เอากับ
easy อ่ะ ใช่ไงเราเสมอเราก็ทำได้ดีนะ
เฮ้ย
อีตาแรกของเราเลย
เราตาแรก
ว่าไปนั่น
ก็เป็นนั่น
สมแล้วที่เราเคยอยู่
<laughs>
Immortal มาก่อน โอ้ยสัส
เคยเห็น Sheriff เก็บห้าปะห้าหัวเลยอ่ะไม่ยิงตัวยิงแต่หัว
เข้าเอ
เออแต่ตอนนี้กูทำให้ดู
มั่นใจว่าเข้าเอ
โอ้กลางสาม
เฮ้ย มิดเหรอ
ยิงไม่โดนเลยว่ะมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งกำลังเข้าไป
มิด
Blinded.
มันเข้าขึ้นรูมาอยู่
นั่นไงขึ้นรูไปละนิ่งไปแล้วรู
มีสองมา
อ่ะกูดูเอให้อยู่
โอ้รูสามเหรอสามหรือสองเลย
อุ้ย
ระวังต้องรู้ดิพี่บันเฮ้ย
โอ้โหเฮียไม่ไหว
โอ้โห
ไม่น่าไปบวกมันเลยเราเล่นเกมรับเราลืม ไปเยี่ยวแบบ
เข้าละ
Last player standing.
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ยิงทีสองตัวเลยวะยิงทีละตัวกู
ยังอยู่ดีเลย หาเอาสไปดรอป
เฮ้ยไฟดรอปด้วย
Spike down B.
เอาไงอะ
ไอ้ปืนสวยเฮียมีพลังละ
โอ้เฮียโดนตัว
สวยป่ะ
สวยครับ เฮ้ย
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 โดนได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้มึงเปิดโปรปะเนี่ย
มันยิงตัวแล้วมันเข้าหัวได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไปได้ไงเฮ้ย
เอ็ด
เฮ้ย
เอ็ด
ถ้ายิงตัวทำไมมันเหมือนดีดหัว
เออเมื่อกี้กูเห็นมึงเล็งตัวแล้วมันยิงโดนหัวได้ไงวะ
เฮ้ย เมื่อกี้ชนะเหรอ
What the
ใช่
ใช่
ไอ้ไทเอ็ด
ใช่เหรอ
That hack <laughs> That hack
เออ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปชี้เป้าดิ
ที่ ตกใจเลยอ่ะคือมันเล็งที่ตัวแต่รูปมันขึ้นหัวอะ
มันเดินนะดิใช่ไหมล่ะเผื่อกดเดินนิดนึงอะ
เออใช่
เอามันเลยดีด
ไอ้เหี้ยไทเอ็ดเลย
เอาว่ะ
งง
สัสถ้ามึงอ่านคลิปนี้ได้ลง TikTok แล้วเนี่ย
อัดเนี่ย
เฮ้ยมันอ่านว่า
เอ้ย
อัดอยู่พอดีเลย
ไอ้
โอ้ยเฮีย โอ้โหโดนยิงเฉยโง่ชิบหาย
โอ้ยอย่างกากอ่ะ
One enemy remaining.
เฮ้ยไอ้ไทยมันโชว์อีกแล้วอ่ะมันโชว์สเต็ปลูดสลิงแล้วยิงไปด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นอะไร
โง่ชิบหาย
เกิน
กัน
กูเมื่อกี้
ไทย
กูสาบายได้แล้วไม่เช็ค
แบ็คแฮกเกอร์
เฮียโคตรเท่รูดสลิงแล้วยิงไปด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
อยากกินหมูย่างวะ
ทำไมผมถึงซื้อปืนให้พี่วะ
<laughs>
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ยแล้วดูที่หนึ่งกูใช้สติงเกอร์
นี่เอาเลือก มันเข้ามิดแน่เลยรอบนี้
มี
เจ็บมาก เจ็บโดนไปสองนัด
กูว่าเอ
เดี๋ยวคุณ
มีตัวหนึ่งอยู่มิด
บีมีบีเราฟัง
เจ็
กูเลทโทร
ตมา
เดี๋ยวไทติ
แล้วนะ
เนี่ยมีรูเนี้ยรูเนี้ยสวยสวย
ไอ้บอสกูเอง
ลบ80
โอ้ย
ตรงไหนบอส
ไอ้ดูตาย
Enemy remaining.
มีในรูในรู
มิดพี่ ตายแล้วตายแล้วตอนนั้น
เจ็บมากเจ็บ
นี่เจ็ตอยู่นี่
สวยครับ
เหรอ
ฝรั่งเขาด่าไอ้กูสนเลย
เฮ้ยตัวกูเดินไม่ได้อะกูกด Tab shift อะทำไงดีวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีเสียง
ไม่มา
มิดโอ้โห
ดอก
เฮ้ยตัวกูเดินไม่ได้เอาไอ้
ทางมิด
เอเอ
เหี้ยทำไงแท็บ
อะไร มึงทำอะไรอ่ะมึงกดอะไรไปล่ะ
โอเคได้ละ
เฮ้ย พี่บันดูมิดหน่อยครับ
โอ้ยขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ย
โทษโทษโทษยิงไม่ให้
ไอ้เหี้ยหมาวิ่งตามกูเป็นเหี้ยอะไร
มิดไม่น่าเข้าแล้วแหละ
น่าจะยัง แต่ตะกี้มิดเยอะมากเอาบีโล่งเลย
เฮ้ยเบียร์ <laughs>
เอก็โล่ง
อืม ไม่ฟังอยู่
เฮ้ยหมายถึงเพื่อนละอ๋อ
บี
มา
มาบี บีเข้าแล้ว
มีเสียงเดินกลางอะบอส
โอ้ยไอ้เจออย่า
ไอ้ดิวอย่าลืมนะเฮียตานะตานี้เราต้องพิมพ์แล้ว
พี่ใจเย็นดิ
ไอ้
จบเกมเดี๋ยวพิมพ์ทีเดียว นี่สงสารนี่เรา
มันมีเวลาพิมพ์แป๊บเดียวเองไอ้เฮีย
ต้องไงนั่นดิเราต้องสร้างสังคมเกมที่แบบ
ไปไหนล่ะไอ้สัตว์
สุดเท่ดิวะ
กูไม่โลกสวย
เรื่องสวยมึง
เฮ้ย
มันด่ากูอ่ะมันด่ากูปาร์ตี้ปืนดำอะไอ้สัตว์
โอ้ แต่คนที่ด่าแต่ที่มึงเห็นป่าวว่าเราเล่นกัน 5-4
Get out of my way!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดิวมีคนมา
เฮ้ยมัน warp มัน
กำลังไป
warp มัน warp มัน warp ใต้ตีนใครอ่ะระวังโดน
สวย
เฮ้ย
คิวจอยอยู่ทางซ้ายอ่ะ
อยู่
นี่มันจะเอาหมากัดหุ่นยนต์วะ
นั่นแหละ
ฮิวเพื่อนกัน
เอ้ย
เออ
โอ้ว่ะ
เฮ้ยชนะแล้วชนะยังวะ
แล้วอีกตาหนึ่งตาสุดท้าย
ยัง
เออเฮียเกือบแล้วเกือบแล้วกู
มีปืนไหมเนี่ย
Match point.
Come on, squad.
สกายอีกแล้ว
Got gun here.
ใครกันเหลือบ้าง
ปืนที่ผม drop อะปืนที่ผม
ซื้อปืนหน่อย
drop อะพี่บันอะ
ซื้อปืน
<laughs> ปืนนี้ก็ได้
ไอ้ดิวอ่ะไอ้ดิวมี6,000ไหนเฮียอย่างรวย
แบบ
ซื้อหน่อยซื้อหน่อย
เก็บตังค์ซื้อเวฟเหรอ
ผมซื้อปืนโอดีแล้วเอาปืนนั้นไปใช้ก็ได้
เอามา
อะไรวะ
ไม่มีใครขออ่ะ
โอ้ยกูไปถนัดโอดินด้วย
นั่น
ปืนเหี้ยนี่
ไม่ใช่โอดินเลย
เรื่องมากอีกไหมไอ้สัตว์เล่นฟรียังเรื่องมากอย่างเงี้ย
อะไร โอ้ยเหี้ย
ระวังซ้ายบนนะพี่บอส มันอยู่ล่างแล้ว
กูเข้าหลังเข้าหลัง
ไอ้บอสใครฆ่ามึงไอ้สัตว์กูเอง
นี่ไงใคร drop
Spike down mid.
เข้าเหลือไอ้นั่นไงโยรุ
โยรุเลยโยรุ มาเข้าไปเมื่อกี้
ในนั้นพี่พิมพ์พี่พิมพ์เลยตอนเนี้ย easy
GG well play มันบอก
ก็มันแพ้ไงมันเลยเวลเพย์เฮีย
เออเขาพูดจาอย่างดีอะ
เอาไม่มีใครเฝ้าระเบิด
ผม
Hawk out!
ทำไมอยู่
เฮ้ย
เล่นแล้วโยรู้อะ
ไอ้สัตว์และอันติให้
เอาละ
Hawk out!
นั่นไง ฆ่ามัน
สว่างเลยเฮีย
เฮ้ยโดนเฉย What?
Defenders win.
ไอ้เฮียกูรูดไปตั้งนานไอ้สัตว์ไอ้ดิวยิงนัดเดียว เฮ้ยพิมพ์ไม่ทันเลยเนี่ยไอ้เฮียเอ้ยหาตัวอีอยู่
อะไรวะตอนแรก
โอ
เลย้
ที่บอกภาษาอังกฤษด้วยนะ
นอนและกุย
เฮ้ยอีกตาอีกตาบันขออีกตาเกมแม่งไวเกมเนี้ย
เฮ้ย
อีกตาเดียวเลยเดี๋ยวกูก็ไปกินข้าว
กินข้าวตอนเดียวนะ
เออทำไมอ่ะเฮียคนหิวกินข้าวตอนไหนก็ได้ นานๆได้เล่นกันแบบครบคนนะที